ก็นี่นะครับ ก็เลี้ยงเม่นแคะถามว่าเลี้ยงรวมได้ไหมรวมได้นะนี่คือลูกเม่นนะ แม่มันคือ นางอ้วนนู่น นู่นอ้วนบักเลยนะ นั่นแม่นี่ก็ตัวแม่กำลังท้องอยู่นี่ดุหน่อย เลี้ยงรวมได้ แต่ว่า ตัวผู้ก็อยู่ในตอนนี้นะ ในตอนนี้อ่ะแล้วก็ลูกคอกนี้แม่มันอ้วนจัดนะอันนี้ก็ลูกนะตัวดำๆอันนี้พ่อมัน นึกว่านอนอย่างเดียวแต่ก็ทำงานเลยนะ ก็ ถามว่าเลี้ยงรวมได้ไหมเลี้ยงรวมได้มันก็จะนอนอย่างนี้เห็นไหมแม่งดุใช่ไหม ก็ แต่ถ้าเกิดเวลาเขาคลอดลูกอ่ะไอตัวอ้วนคลอดลูกครั้งที่แล้วนะอีอ้วนอ่ะ ไอตัวนี้เข้าไปยุ่งไอตัวเมียตัวนี้นะดุ โดนกัด เลือดสาดเลยนะหูเลือดไหลเลย ต้องแยกนะเวลาเขาคลอดลูกเขามีลูกอ่ะก็แยกออกไป ให้เขาให้อาหารต่างหากป้อนนมลูก เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ตัวนี้คลอดก็ ต้องแยก เพราะไม่งั้นไอ้พวกตัวเล็กก็โดนกัดเหมือนกันแหละถ้าเกิดใครเข้าไปใกล้ลูกมันนะ เหมือนฝนจะตกเลยก็ตายตายตาย <laughs> ไอเราก็นึกว่าตัวผู้มันนอนอย่างเดียวนะแต่มันก็ทำงานเหมือนกันนะ เนี่ยลูก สีทอดแม่มาเลยนะส่วนตัวลูกตัวผู้ก็ทอดพ่อมาเลย แต่ว่าได้พ่อมาทั้งคู่เลยนะมีไข่ ตัวผู้สองตัวเลยไม่ได้ตัวเมีย นี่ก็เลี้ยงรวมก็เอาน้ำใส่ไว้ให้ อันนี้ก็เป็นถาดอาหารเดี๋ยวต้องมาเติมละ แต่ถ้าเกิดเขาเขี่ยเล่นอย่างนั้นนะก็ปล่อยเขาคุยหากินก่อนก็ได้ ไม่ต้องไปใส่อะไรดัดนิสัยนะ เล่นเยอะ ดู ก็เอาตอนแรกเอาขี้เลื่อยมาแต่ทีเนี้ยมันเหม็นนะ ก็ซื้อทรายแมวนะกินแอปเปิล ก็เหมือนจะชอบอะนอนทั้งวันเลย มันก็ดูด อะไรขี้ก็แห้งอะไรเยี่ยวก็เนี่ยดีไม่หมักหมมนะ เหมือนจะชอบกันดู ที่จริงต้องผอมวันนี้นะแต่เขาท้องเขาเลยดูอ้วนขึ้น แต่ตัวนั้นอะอ้วนอยู่แล้ว พอท้องอ้วนตอนนั้นไม่รู้ไง เขาท้องอยู่เราไปเล่นอะแมงกัดมือสะบัดเลย แต่พอคลอดลูกมาเลี้ยงลูกจนโตแล้วลูกหากินเองได้ละจับได้เหมือนเดิม ไม่ดุแต่ถ้าเกิดเขาท้องนี่ไปจับเล่นเนี่ยจะดุมากเลย ก็จะอยู่กันแบบไม่กัดอ่ะ ส่วนมากเขาจะนอนกันอย่างเดียว ก็นอนในตอไม้สองสามอ่ะ ลูกมันเข้าไปอีกตัวแล้วก็ไอ้พวกข้างนอกก็ นอนข้างนอกอ่ะ ไม่มีอะไร ก็เลี้ยงในตู้ปลา เก่าๆอ่ะ ขี้เกียจชำแหละ ใช้เวลา ก็เลยเอาเม่นมาใส่เลย เนี่ย